มาตีกลองให้เราวันนี้
ไม่รู้ล่ะใครที่บอกมาช่วยกูตีสนิททุกคนแหละ
เออ คราวหน้า
ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับวงดนตรี เอ่อพีพีแบงนะครับผมที่จะไปช่วยงานบวชน้องเบลไม่เอาตังค์สักบาทขอบคุณครับ
มึงถามมาแล้วเหรอ
ใคร
ถามมาแล้วเหรอ
เอ่อผมพูดขนาดนี้จะเอาตังค์ผมลงเหรอ
เออ
ครับผมครับก็ขอบพระคุณมากนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดต่อขอการ์ดด้านหลังเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเลิกเดี๋ยวเบลลงไปแจกนะครับคือแจกไปอย่างนั้นแหละคือซองไม่ต้องการหรอกวันจริงซองไม่เอาจริงๆครับ
เออ ครับผม ไม่เอาเลยครับ
ผมเอาเงินสดอย่างเดียวเลยครับผม
บ้าเหรอ
ไม่เป็นไรเงินที่ให้มา
ยื่นซองไปแล้ว
ผมก็เอาไปทำบุญครับ
ทำบุญอะไรครับ
และ เออก็ จ่ายค่าโต๊ะจีนจ่ายค่าอะไรเออ
อ๋อมันจะบุญตรงไหนล่ะเอาหาเข้ามา
นั่นแหละแล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดเพลงสอนรามนะครับใครว่างก็เชิญเลยที่บ้านของเพลงสอนรามนะครับไปทำบุญไปเลี้ยงเพลกันนะครับผม
นะฮะ ครับผม
แล้วก็วันเกิดน้องเบลยี่สิบเอ็ดอย่าลืมนะครับไปกันเยอะๆนะครับ นี่ยี่สิบเอ็ดธันวาครับผมไปกันเยอะไม่ได้อะไรมากครับผมเบลต้องการใช้ตังค์ครับผมแค่นี้เอง
อ๋อ พูดอย่างนี้ใครจะไปช่วยล่ะ
<laughs> ผมก็พูดเล่นไปกันแหละอ้าวปล่อยเพลงสนุกมาเลยนะครับ
ฟังอีกเพลงหนึ่งจากน้องเบลครับผม
ครับผม